สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากนะครับ จากเอกสาร GMP เพื่อวิศวกร โดยเฉพาะโมดูล สาม ที่แบบมอง GMP ในมุมของวิศวกรเลยสำหรับพวกงานผลิตยา ผลิตภัณฑ์ไบโอเทค
ใช่ค่ะ คือจริงๆ เป้าหมายเราอยากให้เห็นภาพว่า GMP เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอ่อ list รายการกฎที่ต้องทำตามนะคะ แต่มันเหมือนเป็นปรัชญาหรือแบบกรอบคิดทางวิศวกรรมเลย ที่เราฝังเรื่องคุณภาพ เรื่องความปลอดภัยเข้าไปในทุกๆ ส่วนของการออกแบบการทำงาน เพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่าเอ่อความสม่ำเสมอที่พิสูจน์ได้ แล้วก็การรับประกันคุณภาพที่มันจับต้องได้จริง ๆ ค่ะ
โหฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองแกะกันดูไหมครับว่า วิศวกรเนี่ยเขาไปมีบทบาทตรงไหนบ้าง โดยเฉพาะกับหลักพื้นฐานที่เขาพูดกันบ่อยๆ ห้าพี เริ่มที่ตัวแรกเลย people บุคลากร เอ่อ อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่อง HR ไหมครับ แต่จริงๆ วิศวกรเกี่ยวเยอะเลยใช่ไหมครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ เพราะว่าวิศวกรคือคนออกแบบระบบ ออกแบบกระบวนการที่มันซับซ้อนใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องหาวิธีถ่ายทอด ไม่ว่าจะผ่านการ training หรือเขียนเป็นขั้นตอนปฏิบัติ SOP ให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจน เพื่อให้คนที่เขาเอ่อมีคุณสมบัติเนี่ยทำงานได้ถูกต้องสม่ำเสมอ โดยเฉพาะงานไบโอเทคเนี่ยบางทีกระบวนการมันอาจจะไม่ได้อัตโนมัติทั้งหมด ต้องอาศัยทักษะคนเยอะเหมือนกัน การออกแบบที่มันใช้งานง่าย ลดความผิดพลาดได้เนี่ยก็เลยสำคัญมาก ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ต่อมา P ที่ สอง premises สถานที่ อันนี้ชัดเลยงานวิศวกรรมแน่ ๆ ตั้งแต่เรื่องการวางผังโรงงานให้มันเป็นเอ่อ unidirectional flow ไหลทางเดียว ป้องกันการปนเปื้อนข้าม หรือการเลือกใช้วัสดุที่มันต้องทน ต้องทำความสะอาดง่าย พื้นผนังต้องโค้งๆ ไม่มีซอกมุม แล้วก็เรื่องระบบสนับสนุนต่างๆ อีก
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่นันท้าทายทางวิศวกรรมมาก ๆ ก็คือพวกระบบสนับสนุนเนี่ยแหละค่ะ อย่างระบบ HVAC หรือระบบปรับอากาศ ไม่ใช่แค่คุมร้อน คุมหนาว คุมชื้นนะคะ แต่หัวใจคือต้องคุมความสะอาด คุมอนุภาค คุมเชื้อในอากาศให้ได้ตาม Clean Room Classification ที่กำหนด ต้องออกแบบให้มี pressure cascade คือความดันต่างระหว่างห้อง อากาศจะได้ไหลจากสะอาดมากไปน้อยตลอด แล้วก็ต้องมีแผงกรอง HEPA ที่มีประสิทธิภาพสูง ดักจับอนุภาคเล็ก ๆ ได้จริง ๆ
ครับ แล้ว P ที่ สาม processes กระบวนการตรงนี้เขาบอกว่าหัวใจคือ validation การทวนสอบ ผมว่าอันนี้แหละ คือการเอาวิธีคิดแบบวิศวกรมาใช้เต็ม ๆ เลย คือไม่ใช่แค่เอ่อคิดเอาเองว่าระบบมัน work แต่ต้องมีข้อมูล มีหลักฐานมาพิสูจน์เลยว่ามันให้ผลตามที่เราต้องการจริง ๆ แล้วก็สม่ำเสมอด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ โดยเฉพาะในงานไบโอเทค วัตถุดิบตั้งต้นบางทีเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ มันก็จะมีความผันแปรในตัวมันเองสูง การทำ validation เลยสำคัญมาก เพื่อยืนยันว่ากระบวนการผลิตที่เราออกแบบเนี่ย มันควบคุมความผันแปรนั้นได้ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่อยู่ในเกณฑ์ตลอดเวลา อย่างการทวนสอบการฆ่าเชื้อด้วย autoclave หรือการทำ เอส ไอ พี นึ่งฆ่าเชื้อในถังใหญ่ ๆ ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ค่า เอส เอ แอล หรือระดับการประกันความปราศจากเชื้อตามที่กำหนดไว้จริง ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ มาถึง P ที่ สี่ products ผลิตภัณฑ์ อันนี้วิศวกรเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกำหนดสิ่งที่เรียกว่า ซี พี พี เอส Critical Process Parameters พารามิเตอร์สำคัญของกระบวนการ เพื่อให้ได้ ซี คิว เอ หรือ Critical Quality Attributes คุณภาพสำคัญของตัวยา
ค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ก็เช่น ในถังปฏิกิริยาชีวภาพหรือ bioreactor วิศวกรต้องออกแบบแล้วก็ควบคุมพวก ซี พี พี เอส เช่น อุณหภูมิ ค่า pH ออกซิเจนในถัง ความเร็วในการกวน พวกนี้ต้องเป๊ะมากๆ เพื่อให้เซลล์เนี่ยผลิตโปรตีนออกมา ซึ่งโปรตีนก็คือ ซี คิว เอ อย่างหนึ่ง ให้ได้คุณภาพได้ปริมาณตามที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะ
ครับผม และ P สุดท้าย procedures เอกสารขั้นตอนปฏิบัติ อันนี้มีคำคลาสสิกเลย ไม่ได้เขียนไว้ก็แปลว่าไม่ได้ทำ วิศวกรก็ต้องมาเขียน เอส โอ พี หรือ Standard Operating Procedures ให้มันละเอียด ชัดเจนไม่กำกวม
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เขียน เอส โอ พี นะคะ ยังรวมถึงการออกแบบระบบบันทึกข้อมูลด้วย อย่างพวก Batch Manufacturing Records หรือ บี เอ็ม อาร์ ที่เหมือนเป็นเอ่อ log file ของการผลิตแต่ละรุ่น ต้องบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตามขั้นตอนใน เอส โอ พี ไว้หมดเลย อันนี้สำคัญมาก มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า traceability หรือการสืบย้อนกลับได้ คือถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาที่ผลิตภัณฑ์ปลายทางเนี่ย เราต้องใช้ บี เอ็ม อาร์ นี่แหละค่ะ แกะรอยกลับไปดูได้ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นที่ขั้นตอนไหนกันแน่
พอพูดถึงเรื่องควบคุมตรวจสอบก็จะได้ยินคำว่า คิว เอ กับ คิว ซี บ่อยมาก สองคำนี้มันต่างกันยังไงครับในมุมของ จี เอ็ม พี
Assurance การประกันคุณภาพเนี่ยจะเหมือนเป็นสถาปนิก คนออกแบบแล้วก็คุมระบบคุณภาพทั้งหมด เขาจะเน้นการวางแผน การป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา เป็นแนว proactive ค่ะ ส่วน คิว ซี หรือ quality control การควบคุมคุณภาพ จะเหมือนอผู้ตรวจสอบหน้างานเลย มีหน้าที่รับตัวอย่างมาทดสอบ เทียบกับ specification ที่ตั้งไว้ แล้วก็ตัดสินว่าผ่านหรือตก เป็นแนว reactive ตรวจจับปัญหาค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้ววิศวกรทำงานใกล้ชิดกับส่วนไหนมากกว่ากันครับ หรือว่าทั้งคู่
จริงๆ ก็ใกล้ชิดทั้งคู่เลยค่ะ กับ คิว ซี เนี่ย ก็จะเกี่ยวกับการทำ validation เครื่องมือทดสอบ วิธีทดสอบให้มันเชื่อถือได้ ส่วนกับ คิว เอ นี่คือทำงานร่วมกันในภาพใหญ่เลยค่ะ ตั้งแต่กระบวนการ change control ควบคุมการเปลี่ยนแปลง เวลาเกิด deviation หรือความเบี่ยงเบนก็ต้องมาคุยกันจัดการกัน การอนุมัติเอกสาร validation ต่างๆ คิว เอ ก็ต้องดูข้อมูลทางวิศวกรรมประกอบ เวลาโดน audit หรือการตรวจสอบ คิว เอ กับวิศวกรก็ต้องให้ข้อมูลร่วมกัน สุดท้ายเลยก่อนที่ คิว เอ จะปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่น เขาก็ต้องมาตรวจ บี เอ็ม เอ ที่เราบันทึกไว้นี่แหละค่ะ วิศวกรก็ต้องให้ข้อมูลทางเทคนิค สนับสนุนการตัดสินใจของ คิว เอ ค่ะ
โห ฟังดูแล้ว GMP สำหรับวิศวกรนี่ไม่ใช่แค่แบบกฎระเบียบยุ่มหยิมน่าเบื่อนะครับ แต่มันเหมือนเป็นกรอบที่ผลักดันให้เราต้องออกแบบระบบกระบวนการแล้วก็บันทึกข้อมูลอย่างเป็นเลิศเลย ซึ่งจริงๆ มันก็คือหัวใจของงานวิศวกรรมที่ดีอยู่แล้วนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเอาหลักการทางวิศวกรรมมาสร้างความมั่นใจในทุกๆขั้นตอน ทีนี้พอเรามีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภายใต้กระบวนการ GMP ที่ดีมากๆ มีข้อมูลทางวิศวกรรมสนับสนุนแน่นปึกแล้วเนี่ย ก็น่าคิดต่อนะคะว่า และพอถึง step ที่เราต้องเอาข้อมูลเอาหลักฐานพวกเนี้ยไปยื่นขออนุมัติกับหน่วยงานกำกับดูแล อย่าง อย.บ้านเรา หรือ เอฟ ดี เอ เมืองนอก มันมีความท้าทายหรือมีประเด็นทางเทคนิคอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษอีกบ้างไหมคะ อันนี้น่าสนใจค่ะ